ครับผมก็นะครับกลับมาที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสุดหวยพารวยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับสรุปในส่วนของคู่สิบบนและหน่วยบนนะครับนั่นก็คือ อาจะจับ คู่นั่นเอง นะครับจับคู่เพื่อที่จะให้ สมาชิกนะครับไปจับจ่ายหาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ แอดเปิลฝากด้วยนะครับก็คือ ช่องทางที่แอดเปิลแนะนำเข้าไปก็คือให้สมาชิกทุกท่านนะครับที่อยากจะได้เลขก่อนนะครับให้ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด เข้ามานะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด ทำไมถึงแอดเปิลถึงบอกว่าให้ แอด เอ พี เจ็ด ก็คือช่องทางที่แอดเปิลแนะนำนั่นเองนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านแอดเข้ามานะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดเปิลแอดเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ท่านจะได้รับชุดบนและนะครับท่านจะได้รับชุดบนตรงๆในชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวนะครับนั่นก็คือชุดสรุปบนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ใครที่แอดเข้ามา ก่อนอื่นนะครับกับผมก็ต้อง นะครับกับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนอสมาชิกทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ นะครับที่ร่วม ทำบุญมหากฐินนะครับกับแอดเปิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินนะครับสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาท นะครับผมก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว นะครับ ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว นะครับที่ ในร่วมทำบุญ นะครับก็คือสร้างซุ้มประตูโขง นะครับที่ร่วมสร้างซุ้มประตูโขงตอนนี้ก็เกือบจะแล้วเสร็จแล้วทีนี้นะครับ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะครับ ก็คือว่านะครับเนาะค่ะทางบ้านผมนะครับได้จัดบุญมหากฐินนะครับในเมื่อ ในวันที่หก นะครับภาษาคนอีสานอาจสิฮู้ดีนะครับ บัดนี้นะครับก็เลยอยากสินะครับไผอยากสิร่วมทำบุญกับแอปเปิลนะครับบ่ว่าสิเป็นเงินจำนวนยี่สิบบาทนะครับห้าบาทสิบบาทนะครับ บุญท่านที่ได้เฮ็ดนะครับหรือผู้ใดเฮ็ดมาแล้วนะครับ นี่ ส่ง นะครับที่วัดแสงอุทัยนะครับที่โอนเงินเขาที่กสิกรไทยนะครับก็คือช่องทางที่ว่าใครที่อยากร่วมบุญนะครับตรงนี้แอดเปิล ก็บ่ได้ บังคับเนาะ ขอเชิญพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ อยากรวมบุญรวมท่านนะครับคือประเพณี บ้านเฮานั่นเองนะครับคือบุญมหากฐินนะครับตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเสร็จแล้วนะครับซุ้มประตูโขงช่วงสงกรานต์แอดเปิลก็ถวายเงินไปแล้วผู้ใดได้บุญได้ท่านนะครับชีวิตก็ดีขึ้นเนาะห้าบาทสิบบาทผมบ่ได้บังคับเด้อครับเด้อ สำหรับคนที่เฮ็ดแล้วนะครับเฮ็ดแล้วบ่ว่าจะเป็นเงินห้าบาทสิบบาทให้ส่งสลิปเข้ามา หาไลน์ผมนะครับ ส่งสลิปสลิปนะครับเข้ามาทางไลน์ ไอ ดี ผมเนาะแล้ววันนี้ผมสิส่งเลขชุดสรุปให้นะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่างเนาะ นะครับขออนุโมทนาบุญนำกับเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนบุญมหากฐินของเฮาที่เกิดขึ้นในเมื่อวันที่หกนะครับนะให้มารวมแห่นะครับรวมแห่รวมอย่างน้ำกันนะครับเด้อมหาสารคาม อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ วัดแสงอุทัยบ้านดอนดูนะครับมื้อนั้นอาจสิได้พ้อกับแอดเปิลนะครับส่วนสมาชิกท่านใดที่อยากจะเฮ็ดนะครับโอนเงินเข้ามาเลยนะครับเด้อบุญท่านที่ท่านได้เฮ็ดในครั้งนี้ขอให้บุญท่านให้เข้ากับตัวเจ้าเนาะตัวสมาชิกทุกๆคนอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนคอยร่ำให้รวยเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้บัดนี้ แจ้งไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับชุดหลักสิบหน่วยนะครับวันนี้ก็สิเว้าเป็นภาษากลางนะครับภาษากลางเนาะขออนุญาตนะครับเด้อ บางท่านอาจจะว่าเว้าภาษาอีสานนี่คือม่วนแท้ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่าทีนี้นะครับก็มาพูดเป็นภาษากลางนะครับเรามาจับคู่สิบบนนะครับหลักสิบบนแอดเปิลนะครับเน้นให้ที่เลขเก้านะครับก็คือเก้า แปด หก ศูนย์นะครับแต่ตัวที่แอดเปิลเน้นก็คือเก้า แปด หกนะครับหลักสิบนะครับ มาดูครับ นี่ครับ ชุดสิบบนนะครับก็คือเก้า แปด หก นะครับส่วนตัว Apple ก็คือมันเยอะไปนะครับศูนย์ ถ้าศูนย์จะเอามาอ่าศูนย์ผมเป็นตัวรองเลย นี่ครับคือรองศูนย์ นะครับใครจะจับก็ให้สมาชิกจับเอา นะครับส่วนตัว Apple ก็ว่ามันเยอะไปนะครับบางท่านก็บอกว่าโอ้เยอะจริงๆแล้วผมไม่อยากจะให้เลขเยอะนะครับ ทีนี้ สรุปปักหลักหน่วยบนนะครับก็คือสี่ หนึ่ง เน้นๆนะครับ หลักหน่วยนะครับทีนี้ Apple ก็จะวางให้ที่หลักหน่วยแล้วกันนะครับนะ หลักหน่วยของเรานะครับก็คือสี่ หนึ่ง นะครับสี่ หนึ่งแล้วทีนี้เนี่ย ระหว่างห้ากับสาม สมาชิกจะเอาตัวไหนครับกับผม Apple นะครับวาง เลขห้า เอาละครับทีนี้ อาจับคู่ให้นะครับส่วนชุดสามตัวเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะเอาชุดไหนนะครับเราจะได้ที่ เก้า สี่ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดห้า นะครับ หกสี่ หกหนึ่ง และหกห้า ผมได้มาแล้วครับ นี่คือชุดบนนะครับ ชุดสองตัวบนนะครับ นะครับนี่คือจับคู่สิบและหน่วยชุดสองตัวบนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกา หกสี่นะครับ หนึ่งพฤศจิกาหกสี่นี้นะครับ ที่กับผมจับคู่ให้นั่นก็คือชุดหลักสิบได้เก้าแปดหกรองศูนย์นะครับส่วนใครเอาศูนย์ใส่ก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้านั่นเอง นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แอปเปิลว่ามันเยอะไป นะครับแอปเปิลว่ามันเยอะไป นะครับทีนี้หลักหน่วยได้สี่หนึ่งห้า จับคู่ได้เก้าชุดตรง นะครับก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับช่องทางที่จะซื้อก็คือให้สมาชิกเนี่ย แอดไลน์เข้ามาสอบถามนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับ นะครับ เอามาเด้อนะครับทีนี้ก็ แกล้งอีกสักเทียในเด้อครับเด้อบอกภาษาอีสานจะค่ำสองค่ำเลยครับพ่อมีร่มมีแรงมีแห้งมีใจกันสมาชิก อีสานบ้านเฮานะครับ เอฟ ซี นะครับมือวันที่หกนะครับหกพฤศจิกายนนะครับ อยากรวมบุญกฐินมหากฐินนะครับสร้างซุ้มประตูโขงให้แล้วเสร็จนะครับก็เหลืออีกบ่เท่าไหร่หรอกครับพระครู่เพิ่นว่าเหลืออยู่ประมาณ น่าจะเป็นการตกแต่งหยอดนะครับ กราบเรียนเชิญสมาชิกนะครับที่อยากจะร่วมบุญมหากฐินครั้งนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นเงินยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับที่โอนเข้ามาในหมายเลขบัญชีนี้นะครับหรือจะมารวมกับผมใน วันที่หกนะครับที่ถวาย ต้นกฐินนะครับโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับส่งสลิปเข้ามานะครับส่งสลิปเข้ามาหาผมเด้อครับเด้อส่งสลิปเข้ามาแล้วบัดนี้ผมสิ ส่งเลขให้ในชุดสรุปนะครับบน ตรงๆนะครับล่างตรงๆมื้อนี้สมาชิกนะครับกลุ่ม วี พี ผมสิส่งเลขให้แล้วเด้อครับเด้อรอรับเด้อครับใจเย็นๆได้ทุกคนที่สมัครสมาชิก วี ไอ พี ตลอดชีพแล้วสำหรับคนที่อยากร่วมบุญก็ตามนี้นะครับเนาะอนุโมทนาบุญให้ทุกท่านทุกคน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นบ่ว่าสิผิดสิถูกตัวเลขผมก็ให้แนวทางเป็นเพียงแนวทางขึ้นอยู่กับบุญกับทานที่ท่านได้เฮ็ดนะครับดูแลสุขภาพกันทุกๆคนร่ำรวยทุกๆคนตลอดปีหกสิบสี่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กับผมแอดเปิ้ลก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับมีแต่รอยยิ้มอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเฮ็ดคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อสาธุนะครับแอดเปิ้ลพ้อกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ